เรื่องเล่าจากจ๊อดแฟร์ EP 5 เกิดอะไรขึ้นเมื่อคนญี่ปุ่นร้องเพลงชาติไทยให้คนไทยฟัง จริงเท็จแค่ไหนกับประเด็นที่ว่า เมื่อชาวญี่ปุ่นได้เข้ามาทำงานในประเทศไทย เมื่อถึงเวลากลับไม่อยากกลับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ฟังจากปากชาวญี่ปุ่นโดยตรง สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira อีกครั้งนะครับ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องเล่าจากจ๊อดแฟร์มาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับ ซึ่ง EP นี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมานี่เองนะครับ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกนะครับที่แอดมินไปนั่งที่จ๊อดแฟร์แล้วมีชาวญี่ปุ่นมาขอแชร์โต๊ะนะครับ ซึ่งจริงๆ ด้านข้างแอดมินก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติ 2 คนนั่งอยู่ก่อนแล้วครับ มันก็เลยมีที่ว่าง 2 ที่ด้านหน้า แต่เข้ามากันทั้งหมด 3 ท่านนะครับ เป็นผู้หญิง 2 ท่าน ผู้ชาย 1 ท่านนะครับ ก็นั่งไป ส่วนผู้ชายก็อาศัยนั่งบนกระถางต้นไม้ที่เพื่อนๆมองเห็นนะครับ เป็นต้นนั้นมันจะมีที่พอให้นั่งได้เขาก็นั่งไปนะครับ ช่วงแรกๆก็นั่งใครนั่งมันนะครับ แอดมินก็ไม่ค่อยกล้าชวนคุยนะครับ เพราะได้ข่าวว่าญี่ปุ่นเขาก็มีความเป็นส่วนตัว private สูง แล้วก็เป็นคนขี้เกรงใจ แล้วก็ไม่อยากไปรบกวนเวลาส่วนตัวของเขาด้วยนะครับ เขาก็จัดแจงกินอาหารที่เขาซื้อมานะครับ แอดมินก็นั่งดื่มไปสักพักหนึ่งสองท่านข้างๆก็ลุกไปแล้วครับ แอดมินก็รีบกระเถิบกระเถิบแล้วก็บอกว่าคุณมานั่งบนโต๊ะสิอะไรเงี้ย เพราะว่าเขานั่งอยู่บนกระถางต้นไม้ใช่ไหมครับเขาก็กระเถิบมานั่ง ก็ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เริ่มบทสนทนากันครับ ก็นั่งใครนั่งมันเหมือนเดิม จากนั้นสักพักแอดมินก็ลุกขึ้นไปซื้อแซลมอนดองกับกุ้งดองซีอิ๊วนะครับ พอเดินกลับมาเข้ามานั่งทานก็มาวาง แล้วผู้ชายก็ทำท่าสงสัย แล้วก็หันมาถามแอดมินว่า อันนี้อะไรเป็นภาษาไทยนะครับ แอดมินก็เอาพูดไทยได้เหรอ แอดมินก็ตอบเป็นภาษาไทยนะครับว่าแซลมอนกับกุ้งดองซีอิ๊วแล้วก็หยิบแซลมอนขึ้นมาโชว์นะครับ ก็ถามเขาว่าจะชิมไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยครับแอดมินก็ไม่คิดว่าเขาจะชิมหรอกครับเพราะคนญี่ปุ่นเขาก็ขี้เกรงใจใช่ไหมครับ ปรากฏว่าเขาก็ไปหยิบตะเกียบมาครับ แล้วก็หยิบไปชิมหนึ่งชิ้นนะครับแอดมินก็บอกระวังนะมันเผ็ดนะ แล้วเขาก็หยิบไปชิมแอดมินก็ถามว่าอร่อยไหมมันก็อร่อยดีแต่ว่ามันเผ็ดเขาก็พูดเป็นภาษาไทยนะครับว่าเผ็ดแต่พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ จากนั้นฝ่ายชายก็เลยไปหยิบปลาหมึกย่างนะครับ สงสัยจะตอบแทนนะครับ ไปหยิบปลาหมึกย่างที่เขาซื้อมากับน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้แอดมินชิมหนึ่งชิ้นนะครับแอดมินก็เอาโอเค ถ้าอยากให้ชิมก็ชิมได้จัดไปสามท่านนี้เขาก็พูดไทยได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าก็พูดได้ไม่เยอะ แล้วก็พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับแอดมินก็เลยถามเขาว่าคุณมาตลาดนี้ครั้งแรกหรือเปล่า เขาก็ตอบว่ามาครั้งแรก แต่จริงๆแล้วเขาเคยจะมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งแต่ พอมาเจอมวลมหาประชาชนเดินไหลเป็นน้ำก็เลยแบบคงจะเดินไม่ไหวแล้วก็ไม่อยากจะเบียดเขาก็เลยตัดสินใจไปที่ตลาดเดอะวันรัชดาแทนนะครับ ซึ่งก็ตรงกับคำพูดที่แอดมินเคยพูดไว้ตอนไลฟ์สดนะครับว่าแอดมินเคยไปที่ตลาดเดอะวันรัชดาตรงหลังเอสพลานาดนะครับ ข้อสังเกตก็คือว่าจะเห็นชาวญี่ปุ่นเยอะกว่าที่จ๊อดแฟร์ ก็เดาๆเอาว่าญี่ปุ่นน่าจะเจอคนเยอะแล้วก็ไม่อยากจะไปเบียดเสียดอะไรเงี้ย ซึ่งก็ตรงกับคำกล่าวของคุณผู้ชายคนนี้นะครับ จากนั้นแอดมินก็เลยถามเขานะครับว่าทำไมถึงพูดไทยได้ล่ะ เขาก็ตอบว่าพวกเขาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ แล้วทีนี้ก็เลยแนะนำตัวกันนะครับ ก็เลยถามเขาชื่ออะไรนะครับ ผู้ชายชื่อว่าโชทาโร่นะครับ ส่วนผู้หญิงสองท่านแอดมินจำชื่อไม่ได้นะครับ ที่จำชื่อผู้ชายได้เพราะว่าก่อนแยกจากกันมีการแลก IG ไว้นะครับ เพราะว่าแอดมินก็บอกว่าแอดมินมาที่นี่บ่อย ถ้าคุณมาวันหลังก็มานั่งคุยกัน แลกเปลี่ยนภาษากันได้ เพราะเขาก็แบบชอบอยากให้แอดมินสอนภาษาไทยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยจำได้แค่ชื่อผู้ชายนะครับ ทีนี้ก็ถามแอดมินก็เขาก็ถามชื่อแอดมินแอดมินก็เลยตอบชื่อภาษาญี่ปุ่นไปนะครับ ว่าชื่อ Akira เขาก็เลยถามว่าเอ้าทำไมถึงชื่อ Akira ล่ะ แอดมินก็เลยตอบไปว่าย้อนไปในปี 2004 ฉันได้ดูหนังญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่า Nobody Knows นะครับ เป็นหนังที่ based on true story เรื่องจริงของคดีในญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องของเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณ 12-13 ขวบนะครับ ที่ชื่อว่า Akira ซึ่งเขาต้องมีหน้าที่ดูแลน้องน้อยอีก 3 คน เพราะว่าแม่เขาเนี่ยชอบทิ้งเขาไว้ที่บ้าน แล้วก็ไปหาสามีที่อื่น แล้วก็นานๆทีกลับมาแล้วก็ส่งเงินมาให้อะไรเงี้ย แล้วมันก็มีวันหนึ่งที่เขาต้องย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์เล็กๆ ซึ่งอพาร์ตเมนต์เขาก็จำกัดคนใช่ไหมครับ แต่เขามีทั้งหมดแม่แล้วก็ลูกอีก 4 คน เขาก็เลยให้ลูกน้อยเขาอะ เข้าไปอยู่ในกระเป๋าเดินทางเพื่อที่จะหลบ แล้วก็เข้าไปอยู่ในห้องนั้น แล้วก็ไม่ออกมาอีกเลยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เศร้านะครับที่น้องน้อยคนนั้นที่เข้าไปบ้านหลังนั้นด้วยการอยู่ในกระเป๋าเดินทาง เวลาออกมาเขาก็ต้องออกมาจากในกระเป๋านั้นเช่นกันนะครับ แอดมินจะไม่ spoil แล้วกันนะครับ เผื่อว่า มีใครอยากจะดูนะครับ แต่อยู่มาวันหนึ่งแม่เขาก็คือไปแล้วไปรับไม่กลับมาเลยครับ ก็คือทิ้งลูกไว้ 4 คน ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนั้น คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ และน้องเขาที่เป็นเด็กผู้ชายชื่อว่า Akira แล้วชื่อจริงของเขาก็ชื่อว่ายากิระยูยะนะครับ แอดมินก็ค้น Google เอารูปให้พวกเขาดูนะครับเขาบอกอ๋อคนนี้ดังมากเลยนะในญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย พวกเขาทั้ง 3 คนก็รู้จักหมดเลยนะครับ แล้วน้องคนนี้เขาก็โตเป็นนักแสดงผู้ใหญ่แล้วนะครับตอนนี้ นั่นแหละครับก็เป็นที่มาชื่อ Akira เนื่องจากประทับใจ หนังเรื่องนั้นนั่นเองนะครับ ครับ จากนั้นแอดมินก็ถามเขาต่อนะครับว่ามาจากเมืองไหนกันบ้างล่ะ ฝ่ายชายก็บอกว่ามาจากฟุกุโอกะ Prefecture นะครับ ก็คือจังหวัดฟุกุโอกะ ญี่ปุ่นเขาจะเรียกจังหวัดว่า Prefecture นะครับ ไม่ได้เรียกว่า Province เหมือนบ้านเรานะครับ ส่วนผู้หญิงอีกคนเสื้อขาวก็มาจากชิบะ Prefecture นะครับ แอดมินก็เลยบอก อ๋อ ชิบะที่เป็นที่ ตั้งของสนามบินนาริตะใช่ไหมเขาก็บอกใช่ใช่ ส่วนผู้หญิงเสื้อสีน้ำตาลก็มาจากฮาโกเน่ใช่ไหมครับแอดมินก็โอ้ฮาโกเน่ดังมากเลยนะ ทุกโปรแกรมทัวร์ของบริษัทฉันในญี่ปุ่นน่ะจะต้องมีฮาโกเน่อยู่ในนั้นเสมอ แล้วเขาก็บอกว่าใช่ฮาโกเน่มีชื่อเสียงเรื่องภูเขาไฟ น้ำพุร้อนแล้วก็ออนเซ็นนะครับ แอดมินก็เลยคุยไปนะครับว่าบริษัทฉันก็มีการเซ็น partner ที่ญี่ปุ่นนะ ส่งนักท่องเที่ยวไปแล้วก็บอกชื่อบริษัทเขาไปนะครับเขาบอกอ๋อบริษัทนี้ใช่ไหมอยู่เกียวโตสำนักงานใหญ่อยู่เกียวโตแอดมินก็บอกก็มีเพื่อนร่วมงานชาวญี่ปุ่นนะ แต่ตอนนี้ ชาวญี่ปุ่นเขาลาออกไปแล้ว คนที่มาทำแทนก็เป็นชาวฝรั่งเศสและรัสเซีย เพราะว่าเจ้าของบริษัทเขาบอกว่า หาคนญี่ปุ่นที่พูดภาษาอังกฤษสื่อสารภาษาอังกฤษได้ยากมาก เพราะฉะนั้นจะต้องใช้เขาเรียกว่าเป็น expat ให้มาทำแทนนะครับ ก็ได้ฝรั่งเศสกับรัสเซียมาแทนนะครับ พูดถึงฮาโกเน่เสร็จนะครับ ฝ่ายผู้หญิงเสื้อขาวก็บอกว่าเชียร์บอกว่าให้ไปเที่ยวชิบะบ้างสิชิบะมีสถานที่นี่นี่นี่อะไรอย่างเงี้ยรวมโปรแกรมรวมลงไปในโปรแกรมทัวร์ด้วย ก็มีการแบบว่าปัดหน้าเค้กกันนิดนึงนะครับ แล้วก็ฝ่ายชายก็ไม่ยอมนะครับ ก็บอกว่าฟุโอกะมีดีอย่างนั้นฟุโอกะมีดีอย่างนี้แอดมินเลยบอกว่าเออใช่ใช่ฟุโอกะมี flight ตรงจากกรุงเทพไปหลาย flight เลยนะ คนไทยก็ชอบไปกัน จากนั้นแอดมินก็ถามต่อนะครับ แล้วทำไมพวกคุณถึงได้มาทำงานที่ประเทศไทยล่ะ ผู้หญิงเสื้อขาวก็รีบบอกนะครับว่า ชอบเมืองไทย คนไทยใจดี ก็ทุกคนก็เห็นด้วยตามนี้นะครับ เพราะก็อยากมาทำงานที่นี่แอดมินก็เลยบอกว่าฉันได้ข่าวว่าที่ญี่ปุ่นนะเขาทำงานหนักกันมากเลยใช่ไหมแบบเครียดมาก คนนี้ก็บอกว่าใช่เครียดมากเลย แต่แอดมินก็บอกว่า แต่มันฉันเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งนะ ตอนที่ฉันไปญี่ปุ่นเมื่อเดือน พฤศจิกายนปีที่แล้วนะเวลาเดินตามท้องถนนนะคนญี่ปุ่นก็จะอยู่ในสภาวะเร่งรีบเดินแบบ หน้าตาเฉยชาหรือไม่ก็แบบ หน้าตาซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่พอหลังเวลาเลิกงานฉันไปโซนชินจูกุแถวที่มันมีร้านอิซิกายะเยอะๆอ่ะ พอฉันเข้าไปในร้านฉันตกใจนึกว่าคนละประเทศ เสียงดังโวยวายมากแล้วก็สูบบุหรี่ฉันนึกว่า มันแตกต่างจาก คนที่ฉันเห็นบนท้องถนนมากอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าใช่ใช่มันก็เป็นแบบนั้นแหละ ฝ่ายหญิงเสื้อสีน้ำตาลก็ขยายความต่อนะครับ พอตี 2ตี 3เวลาผับเลิกคุณก็จะเห็นชาวญี่ปุ่นอ้วกริมถนน หรือไม่บางคนก็นอนข้างถนนไปเลยก็มี ซึ่งแอดมินก็เห็นจริงนะครับหนึ่งคน อันนี้ชาวญี่ปุ่นก็คงจะเข้าคอนเซปต์ที่ว่า work hard play hard นะครับ จากนั้นเขาก็ถามแอดมินนะครับว่าอ้าวแล้วไปเที่ยวไหนมาบ้างล่ะแอดมินก็โชว์ IG ให้ดูนะครับแอดมินก็อยู่โตเกียว 5 คืนนะครับ ก็สิงสถิตอยู่ชินจูกุ 4 2 3 คืน แล้วก็อุเอโนะ2คืน แล้วก็มีคืนหนึ่งไปนอนคาวากุจิโกะนะครับ แล้วก็มีออกไปเที่ยวไซตามะ แล้วก็กลับมานอน อูเอโนะเหมือนเดิมนะครับแอดมินก็บอกเขาว่าฉันชอบอยู่ในเมือง โดยเฉพาะชินจูกุฉันชอบ nightlife อะไรประมาณนี้ครับ เพื่อนๆอาจจะนึกไม่ออกนะครับว่าเวลาคนญี่ปุ่นเมานี่มันขั้นไหนกัน มันก็ถึงขั้นที่ว่ามาโยกต้นไม้หน้าเซเว่นโยกไปโยกมาต้นไม้แทบหักจนพนักงานในเซเว่นต้องออกมาห้ามนะครับ ถึงจะมีการเลิกลาวงแตกกันไปแอดมินมีคลิปมาฝากด้วยนะครับว่าจริงหรือไม่เท็จจริงอย่างไรนะครับ Oh my god, Japanese people when they drunk. My god หักปะเนี่ย สภาพก็ยิ่งกว่าคนไทยอีกนะครับแอดมินว่า จากนั้นแอดมินก็ยิงคำถามต่อนะครับ ถามว่ามันจริงไหมฉันเคยได้ยินมาว่าเวลาคนญี่ปุ่นย้ายมาทำงานที่ไทย พอถึงกำหนดกลับเขาไม่อยากกลับกัน ฉันเคยได้ยินเขาเล่ากันมารวมถึงเห็นยูทูบเบอร์ชาวญี่ปุ่นหลายคนที่แบบยอมแม้กระทั่งลาออกจากงานเพื่ออยู่ที่ประเทศไทยต่ออะไรเงี้ยครับ ทุกคนก็ตอบว่ามันก็คือเรื่องจริงหมดเลยนะครับ แล้วฝ่ายชายก็ทำหน้าเศร้านะครับ เขาบอกว่าเขามีกำหนดอยู่ทำงานที่ประเทศไทยทั้งหมด 2 ปีนะครับ แต่ตอนนี้เขาครบ 1 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาของเขาในประเทศไทยเหลืออีกแค่ 1 ปีเท่านั้นนะครับ เขาก็ทำหน้าเซ็งๆนะครับ ส่วนฝ่ายหญิงก็รอบนี้เพิ่งมาครับ เพิ่งเริ่มต้นก็จะสามารถอยู่ได้ต่ออีก 2 ปีนะครับ เขาก็บอกว่าทั้ง 3 คนทำงานบริษัทเดียวกันหมดเลยนะครับ ทำงานอยู่ย่านอโศก แล้วก็พักแถวอโศก แอดมินก็บอก อ๋อ ฉันก็พักแถวแถวอโศกเหมือนกัน ใกล้ๆกันเลยเนาะ อะไรเงี้ย แอดมินก็ถามว่าแล้วมีปัญหาอะไรหรือเปล่ากับการทำงานร่วมกับคนไทยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าตัวเขาเองก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เก่ง แล้วคนในออฟฟิศของเขาที่เป็นคนไทยก็ภาษาอังกฤษไม่เก่งเหมือนกัน แล้วเขาก็พูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ด้วยเหมือนกัน มันก็เป็นอุปสรรคนิดหน่อยนะครับ แอดมินก็พูดไปนะครับว่าโอ้ย่านอโศกพร้อมพงษ์เนี่ยแทบจะเป็นเมืองญี่ปุ่นเลยนะ มองไปทางไหนก็เห็นแต่คนญี่ปุ่นแล้วก็ร้านอาหารญี่ปุ่น จากนั้นฝ่ายชายก็ถามแอดมินกลับนะครับว่าคุณดูชอบญี่ปุ่นนะ มีความคิดที่อยากจะไปทำงานหรือไปอยู่ที่นั่นบ้างหรือเปล่า แอดมินก็บอกมีฉันก็ชอบญี่ปุ่นอยู่แล้ว เพราะว่า บ้านเมืองเป็นระเบียบมองไปทางไหนก็สะอาดไปหมด แล้วก็ทุกที่ก็คือมีความคาวาอี้แอดมินก็พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคาวาอี้อย่างนี้นะครับ แต่ฉันก็ไม่แน่ใจว่าถ้าได้ไปอยู่จริงๆแล้วความคิดฉันจะเปลี่ยนไปไหม ฉันก็ไม่รู้เพราะฉันก็ยังไม่เคยไปอะไรอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็มีจังหวะหนึ่งนะครับ ผู้หญิงเสื้อขาวซึ่งเขาก็ดูแบบว่าชอบเมืองไทยออกนอกหน้าออกนอกตานะครับ ก็หันมามองกระป๋องสีเหลืองของแอดมินนะครับว่ากำลังดื่มอะไรอยู่หรอ แอดมินก็บอกว่าอ๋อก็ไฮบอลยูสุไง เห็นแล้วใช่ไหมว่าฉันชอบญี่ปุ่นขนาดดื่มน้ำเก๊กฮวยก็ยังดื่มเป็นของญี่ปุ่นเลยนะ ฉันมีอีกเธอจะเอาไหมล่ะ แอดมินก็หยิบขึ้นมานะครับ แต่ในใจก็คิดว่าเขาคงไม่รับหรอกเพราะว่าเกรงใจนะครับ ปรากฏว่าหยิบไปเลยครับ แล้วก็เปิดปึ๊บ แล้วก็กระดก แล้วก็บอกว่าโอ้ยชี่ จากนั้นดื่มไปสักพักก็เทแบ่งให้ผู้ชายด้วยนะครับ แล้วผู้ชายแก้วเขาก็เป็นกระป๋องเหลืองๆที่เพื่อนๆมองเห็นในรูปตอนนี้แหละครับ จากนั้นฝ่ายหญิงก็ถามนะครับว่าไอ้ไฮบอลยูสุเนี่ยภาษาไทยเรียกว่าอะไรแอดมินก็บอกไม่มีนะก็เรียกตามญี่ปุ่นก็เรียกไฮบอล จากนั้นก็มีความรู้สึกว่าฝ่ายหญิงเสื้อขาวก็พยายามจะเรียนภาษาไทยนะครับ ก็มีการถามภาษาไทยนะครับ ก็ถามว่าอยากจะขอ discount เป็นภาษาไทยฉันต้องพูดว่ายังไงแอดมินก็เลยบอกว่าลดหน่อยได้ไหม จากนั้นก็ถามอีกหลายอย่างนะครับ แล้ว expensive ล่ะ expensive ก็คือแพง แล้วถ้าถูกล่ะ cheap ก็คือถูกอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็คุยกันไปถึงว่าเที่ยงคืนเที่ยงวันตีหนึ่งตีสองตีสามภาษาไทยเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ครับ ก็มีหลากหลายประโยคครับที่เขาถามเขาน่าจะจำไว้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ จากนั้นก็มีเซอร์ไพรส์นะครับ ฝ่ายหญิงเสื้อขาวก็บอกว่าฉันร้องเพลงชาติไทยได้ด้วยนะแอดมินก็เอาทำไมร้องได้ล่ะเขาก็บอกว่า เขาอะสมัย มัธยมปลายมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่โรงเรียนสุรนารีวิทยาซึ่งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเขาก็ร้องโชว์นะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบแอดมินอยากจะขอถ่ายคลิปไว้นะครับเขาก็ไม่ให้ถ่ายนะครับ เสียดายอยู่เหมือนกัน เขาก็บอกว่าที่ประเทศไทยทุก8โมงเช้าจะต้องมีการเปิดเพลงเขาก็ไปร้องหน้าเสาธงนะครับ มีการเข้าแถวก็พูดถึงเรื่องว่าอ๋อใช่ใช่โรงเรียนในประเทศไทย ก่อนจะเข้าห้องเรียนต้องมีการแบบว่าเข้าแถวเคารพธงชาติหน้าเสาธง แต่ฉันว่าบางทีอากาศมันก็ร้อนเกินไปนะมันแดดเกินไปสำหรับโรงเรียนที่ไม่ได้เข้าแถวในร่มนะครับ จากนั้นผู้หญิงเสื้อขาวก็บอกอีกนะครับ ว่านอกจากนี้ยังมีเวลา6โมงเย็นอีกนะที่แบบคนไทยต้องเคารพธงชาติไอ้มือบอกเออใช่ใช่ใช่พอเพลงชาติดังขึ้นเมื่อไหร่นะ ไม่ว่าใครจะทำกิจกรรมอะไรอยู่ก็ต้องหยุดเพื่อมาเคารพธงชาติ ทีนี้แอดมินก็ยิงคำถามกลับนะว่า แล้วที่ญี่ปุ่นล่ะมีอะไรแบบนี้ไหมเขาก็บอกว่าไม่มีนะครับแอดมินก็เลยสงสัยว่าอ้าวแล้วคุณจะต้องร้องเพลงชาติเมื่อไหร่ล่ะ เขาก็ตอบว่าก็เฉพาะเหตุการณ์สำคัญจริงๆ อย่างเช่นได้เหรียญทองโอลิมปิกอะไรเงี้ยครับ แอดมินก็เลยบอกเออสิ่งนี้มันทำให้ฉันประหลาดใจมากเลยนะ เพราะว่าฉันก็เติบโตมาในประเทศที่มีต้องแบบว่าเคารพธงชาติ ร้องเพลงชาติทุกวันตอนเช้าตอนเย็น ฉันก็รู้สึกประหลาดใจที่ประเทศอื่นไม่มีแบบนี้อะไรอย่างนี้ครับ ซึ่งจริงๆแล้วประเทศเราอาจจะแปลกก็ได้นะครับ แต่จริงๆประเทศเราก็ทำดีแล้วครับ ก็เคารพธงชาติก็จะได้แบบมีความรักชาตินะครับ เห็นไหมสุดท้ายมันก็เป็นเอกลักษณ์ที่คนทั้งโลกเห็นแล้วก็ตกหลุมรักนะครับ ครับหลังจากนั้นก็คุยกันว่าอ๋ออีกหน่อยก็สงกรานต์แล้วนะ คุณจะไปเที่ยวไหนกันบ้างล่ะ ฝ่ายหญิงเสื้อขาวก็ตอบว่าอ๋อ host family ของเขาที่อยู่โคราชนะครับ ก็ทำงานแถวแถวอโศกใกล้ๆกับเขา เขาจะกลับบ้านที่โคราชไปด้วยกันไปเล่นน้ำสงกรานต์ ที่โคราชนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าคนไทยก็ต้องใส่นี่ใช่ไหม เวลาสงกรานต์ Floral shirt Floral shirt ก็คือเสื้อลายดอกนั่นเองนะครับ ก็คือ ผู้หญิงเสื้อขาวนี้ก็คือมีข้อมูลลึกซึ้งมากเลยนะครับ เกี่ยวกับประเทศไทย แอดมินก็บอกว่าใช่แล้วแหละ ก็จะใส่เสื้อลายดอกกันเยอะแยะ แอดมินก็บอกนอกจากเสื้อลายดอกยังมีกางเกงช้างอีกนะ พูดถึงกางเกงช้าง elephant pants นะครับ แอดมินก็พูดเป็นภาษาอังกฤษ จากนั้นเขาก็ชี้ไปที่ผู้หญิงเสื้อสีน้ำตาลนะครับ ซึ่งกำลังใส่กางเกงช้างอยู่นั่นเองนะครับ ส่วนผู้ชายกับผู้หญิงเสื้อน้ำตาลยังคิดอยู่นะครับว่าสงกรานต์จะไปไหนก็คือยังคิดไม่ออกแอดมินก็บอกว่าก็ไปเชียงใหม่ไหมล่ะเชียงใหม่มีชื่อเสียงด้านสงกรานต์นะอะไรเงี้ยเขาก็เลยถามแอดมินกลับว่าแล้วเธอล่ะเธอจะทำอะไรแอดมินก็บอกอ๋อสงกรานต์แอดมินชอบอยู่กรุงเทพชอบ ไป enjoy กับงาน music festival ต่างๆอะไรเงี้ยครับชอบไปเล่นน้ำ ในกรุงเทพนี่แหละเพราะว่า กรุงเทพตอนช่วงสงกรานต์เนี่ยรถไม่ติดดีน่าอยู่แต่ว่าจะลำบากตรงที่ว่าร้านอาหารปิดจะต้องฝากท้องไว้ที่เซเว่น แอดมินเดาว่าผู้หญิงเสื้อขาวก็คงจะตกหลุมรักประเทศไทยตั้งแต่สมัยที่มาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนตอนม.ปลายแล้วล่ะครับถึงได้หาทางกลับมาทำงานที่ประเทศไทยอีกครั้ง ก็นั่งคุยนั่งดื่มกันไปสักพักนะครับคู่รักชาว นอร์เวย์และฟินแลนด์ที่แอดมินเคยเล่าใน EP ก่อนๆนะครับเขาก็ DM มานะครับมาถามว่าเธออยู่จ๊อดแฟร์หรือเปล่าแล้วเขาก็ส่งรูปมาว่าเขาอยู่นั่งอยู่ตรงลานเพลินเจ็ดสีนะครับแอดมินก็เลยตอบไปว่าเออฉันอยู่จ๊อดแฟร์นี่แหละแต่ว่าตอนนี้ฉันมี mission อยู่ฉันยังไปเจอเธอไม่ได้ไว้เจอกันวันหลัง เพราะว่านานๆทีจะได้เจอชาวญี่ปุ่นนะครับอยากได้ข้อมูลแบบ insight จากชาวญี่ปุ่นโดยตรงนะครับ เขาก็มีมะม่วงวางอยู่บนโต๊ะคนละถุงแต่ไม่เห็นทานสิแอดมินก็ถามว่าเอ้าซื้อมาแล้วไม่ทานเหรอเขาก็บอกว่าอ๋อซื้อไว้ทานเป็นอาหารเช้าวันพรุ่งนี้นะครับก็นั่งคุยกันไปสักพักก็ ตลาดจะถึงเวลาตลาดปิดแล้วครับฝ่ายหญิงเสื้อน้ำตาลก็บอกโอเคพวกเราต้องไปแล้วแล้วเขาก็บอกเป็นภาษาไทยว่าไว้พบกันใหม่นะครับเป็นภาษาไทยนะครับแอดมินก็บอกโอเคโอยาสุมินาไซหรือแปลว่าราตรีสวัสดิ์นะครับคราวนี้ผู้ชายก็ตอบกลับมาเป็นภาษาไทยราตรีสวัสดิ์ก็คือ ต่างคนต่างไม่พูดภาษาของตัวเองนะครับไทยก็อยากจะพูดญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็อยากจะพูดไทยนะครับจากนั้นแอดมินก็เลยบอกว่าเออเธอมี IG ไหมล่ะฉันมาที่นี่บ่อยถ้าเธอมาคราวหลังแล้วก็ มานั่งคุยกันแล้วก็เออเธออยากเรียนภาษาไทยแล้วฉันก็อยากรู้ภาษาญี่ปุ่นด้วยจะได้ แลกเปลี่ยนกันอย่างนี้เขาก็บอกได้ได้ได้ก็มีการแลก IG กันนะครับ ก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปนะครับว่าพวกเขาจะ DM มาหรือไม่ไว้แอดมินจะมาอัปเดตแล้วกันนะครับถ้าเขา DM มาถ้าไม่ DM มาก็แปลว่า เขาให้เพราะว่าเกรงใจไม่กล้าปฏิเสธอะไรอย่างนี้นะครับ ครับเรื่องราวระหว่างแอดมินและชาวญี่ปุ่นก็จบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับคืนนั้นเพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไรอย่าลืมเปิดเม้นต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับและถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องเล่าจากจ๊อดแฟร์ที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ